สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับโนนบักข่า Channel กลับมาพบกับพ่อกับพี่น้องอีกแล้วนะครับพี่น้องอยู่บ้านอยู่ซอง เลี้ยงไก่เลี้ยงกานะครับ เพราะว่าไก่ผู้ไก่แม่ไก่พ่อพันธุ์ไก่หยังกระซังครับไก่พื้นบ้านไก่สวยงาม หลายไก่หลายประเภทนะครับบ้านเขามักเลี้ยงไก่หลายนะครับโดยเฉพาะพ่อบ้านนะครับมักเลี้ยงไก่ หรือแม่บ้านนะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงกาไว้ถ่าอยู่ถ่ากินนะครับไว้ถ่าขายนะครับ หลายวัตถุประสงค์นะครับ วันนี้ไก่มันก็กินน้ำดินน้ำดอนมันมีพยาธินะครับวันนี้ก็ ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับยาถ่ายพยาธิสูตรโบราณให้พี่ให้น้องได้ นำไปใส่ในปรับประยุกต์ใส่เบิ้งนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ปัจจุบันยุคยาถ่ายพยาธิมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ในท้องตลาดนะครับ มีทั้งเป็นลูกก่อนมีทั้งเป็น ยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณนะครับ ให้เบิ้งไก่ก่อนพี่น้องครับ ไก่หลายอยู่เลี้ยงนะครับไก่นุ่มน้อยนะครับไว้เป็นพ่อพันธุ์ไก่พ่อพันธุ์ก็มีครับเห็นไหมครับพี่น้องนี่ครับไก่พ่อพันธุ์ นะครับอันนี้ก็ไก่พ่อพันธุ์ไก่แม่หนึ่งกำลังฟักนะครับพี่น้องนะครับ มันกินน้ำดินน้ำดอนมันเป็นพยาธินะครับ ก็มีแนวหนึ่งครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อยู่บ้านมีผู้เฒ่าเคี่ยวหมากบ่พี่น้องนะครับ มีผู้เฒ่าเคี่ยวหมากบ่ ถ้ามีผู้เฒ่าเคี่ยวหมากก็ไปร้อยต้าหมากแล้วครับอันนี้คือต้น อันนี้คือหมากหมากครับพี่น้องครับไม่เป็นต้นครับหมากหมากนะครับพี่น้องครับหมากหมากผู้เฒ่าเพิ่นเคี่ยวหมากนะครับ เห็นบ่ครับหมากหมากนะครับ ให้พี่น้องก็ไปหาหมากหมากมานะครับไปขอเพิ่นก็ได้จากหน่วยหนึ่งนะครับถ้าหลายตัวก็ขอหลายหน่วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากรบกวนผู้เฒ่าก็ พี่น้องเข้าไปท้องตลาดก็ได้นะครับ ไปซื้อนะครับ อันนี้ผมซื้อมา3หน่วย10 บาทนะครับ อันนี้ผ่าออกแล้วครับแบบนี้ครับ ข้างในจะเป็นเนื้อแบบนี้ครับ แล้วก็ให้เขาแบ่งออกเป็น นะครับ2เปียงแล้วกับ2เปียงนี่กับผ่าออกเป็น2ซีกนะครับ ผ่าออกเป็น2ซีกแล้ววันนี้เห็นไดพี่น้องนะครับก็เอาไก่โตที่เขาคาดว่าจะเป็นพยาธิหรือว่าโตที่เขาอยากถ่ายเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ป้อนครับพี่น้องครับป้อน นะครับ ถ้าโตขนาดนี้ครับพี่น้องครับไก่ขนาด2 โลกว่าๆเนี่ย อันนี้ก็ ให้กินซีกหนึ่งให้กินเปี้ยงหนึ่งนะครับเปี้ยงหนึ่งแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับแล้วก็ป้อนมันเลยครับพี่น้องครับ ก่อนสีป้อนนี่พี่น้องก็อย่าลืมครับอย่าเพิ่งให้มันกินอาหารนะครับอย่าเพิ่ง ป้อนเงี้ยนะครับก็ขังไว้ก่อนแบบนี้ครับพี่น้อง แล้วก็ป้อนให้กินนะครับ2อันนะครับ แบบนี้ครับเปี้ยงหนึ่งให้กิน2ชิ้น แล้วก็ให้มันกินน้ำตามน้ำนะครับหลายๆนะครับ พี่น้องก็ป้อนน้ำน้ำนะครับให้มันกินน้ำน้ำ หลังจากนั้นก็ปล่อยถิ่มไว้นะครับ ประมาณ มันแล้วแต่โตครับพี่น้องบางโตก็3-4 นาทีมันก็จะออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นเลยพี่น้องครับบางตัวอาจจะใช้เวลา5-10 นาทีแล้วแต่โตนะครับสีออกหน่อยออกหลายก็แล้วแต่โตไก่ครับว่าสิเป็นหน่อยเป็นหลายนะครับบางตัวเป็นพยาธิหลายก็ออกมาเป็นปุ่มเป็นพวงครับ บางตัวเป็นบ่หลายก็สิออกมา หน่อยๆนะครับ อันนี้ก็สูตรนี้ได้ผลดีนะครับ ผมเคยทดลองใส่มาแล้วนะครับ ผมก็สามารถที่ไหนพี่น้องเบิ่งได้นะครับเพราะว่า ทาง YouTube เพิ่นก็สิมองเรื่องของกฎเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์นะครับก็เลยมาฝากพี่ฝากน้องอันนี้เป็นสูตรโบราณครับที่ผมใส่ได้ผลนะครับวันนี้ถ้าไก่โตน้อยก็นี่อีกพี่น้องก็สามารถใส่ ขนาดลดปริมาณลงนะครับ ถ้าว่าให้กินนะอย่ามันกินหลายมันสิเพลี้ยมันสิขาอ่อนนะครับพี่น้องนะครับอันนี้สามารถถ่ายพยาธิได้อันนี้เป็นการถ่าย ในส่วนของโตต่อโตนะครับเฉพาะโตนะครับพี่น้องครับถ่ายเฉพาะโตแต่ว่าถ้าเป็นภาพรวม ผสมแนวอื่นให้น้ำไม่กินนี่อาจจะต้องเป็นตัวยาสูตรอื่นแล้วครับอันนี้เป็นป้อนเฉพาะตัวของมันเอง นะครับพี่น้องกะถ่ายนะครับพยาธิก็จะออกมานะครับออกมาเป็นเส้นเป็นสายแล้วพี่น้องมีใจออกเบิดแอดแลดครับพี่น้องครับหมากแก่นะครับอันนี้เป็นสูตรโบราณที่ผมใส่ได้ผล พี่น้องนะครับที่เบิ้งช่องนี้รับชมช่องนี้ก็ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ้งนะครับเด้อสำหรับพ่อบ้านแม่เฮือนที่เลี้ยงไก่ไก่ผูไก่แม่ไก่พ่อพันธุ์นะครับอย่าถ่ายพยาธิก้อนมันที่เฮาไปทับไปผสมหรือว่าไก่บ่สมบูรณ์ไก่จ้อยแบบนี้ครับพี่น้องครับ สามารถเอาไปใช้ได้ครับอันสูตรนี้ก็บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับเพิ่นบอกมาด้วยแล้วครับผมก็ใส่มาประจำครับพี่น้องก็ได้ผลดีนะครับเช่นเดียวกันกับ สูตรอื่นนะครับอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องครับเด้อพี่น้องมักคลิปนี่นะครับฝากด้วยครับฝากกดติดตามอะไรนะครับเด้อฝากกดติดตามให้กับผมแน่ครับช่องโนนบักข่า Channel ก็มีหลากหลายเนื้อหาสาระนะครับพื้นบ้านอีสานเฮาครับมาฝากพี่ฝากน้องครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามอีกเทื่อนึงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับร่ำรวยครับสวัสดีครับ